คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูตัวชุดกองน้ำหนักใน Iron G15 กันนะครับ แล้วก็อัตราการขยับน้ำหนักของเขาด้วย ตัว G15 เนี่ยให้ตัวชุดกองน้ำหนักหรือว่าชุด pinload เนี่ยติดเครื่องมาทั้งหมด 1 ชุด โดยมีน้ำหนักที่ให้มาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 90 กิโล อัตรารอกให้มาในระบบ 2 ต่อ 1 โดยวิธีการใช้งานของเขาก็คือว่าเวลาที่เราเลือกดึงตัวเคเบิล1ข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคเบิลข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยอัตรารอกจะเป็นแบบ 2 ต่อ 1 ก็คือหารครึ่งลงไป แต่ถ้าเมื่อไหร่เราดึงตัวเคเบิล2ข้างพร้อมกันเมื่อไหร่ อัตรารอกก็คือจะบวกไปเป็น 1 ต่อ 1 ทันที เช่น สมมุติเราตั้งเอาไว้ที่ 10 กิโล เราดึงแค่ข้างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็น 5 กิโล แต่ถ้าเราดึง 2 ข้างเนี่ยมันก็จะเป็น 1 ต่อ 1 ก็จะเป็น 10 กิโลเต็ม ถัดมามาดูในส่วนของอัตราการขยับน้ำหนักของเขากันบ้าง สำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นทั่วๆไป รุ่นทั่วไปเนี่ยปกติแล้วการขยับน้ำหนักเนี่ยจะเป็นแบบอัตราเดียวนะ เช่น ขยับทีละ 3 กิโล ขยับทีละ 3.5 กิโล ทีละ 4 กิโล ทีละ 5 กิโล ก็จะขยับแบบเนี้ยไปเท่าๆกันทั้งหมดทุกแผ่นจนถึงแผ่นสุดท้ายที่หนักที่สุด แต่ตัว G15 เนี่ยมีอัตราการขยับน้ำหนัก 2 แบบนะสลับกัน นั่นคือขยับทีละ 4 กิโลในครั้งแรกและขยับทีละ 5 กิโลในครั้งที่ 2 เขาจะขยับแบบนี้ครับ ขยับทีละ 4 กิโล 5 กิโล 4 กิโล 5 กิโล สลับกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะจนถึงแผ่นสุดท้าย เราก็มาเริ่มดูตั้งแต่อย่างตัวแรกเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เสียบพินนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 5 กิโล แผ่นต่อไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 9 กิโลแบบนี้ นี่คืออัตราการขยับตัวแรกนะครับ ก็คือ 4 กิโล ถัดมาจากตัว 9 กิโลเนี่ยเป็น 14 กิโลเลยจาก 9 เป็น 14 ก็คือ 5 กิโล แล้วมันก็จะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อดีของตัวระบบ stack แบบสลับ 4 และ 5 กิโลแบบนี้เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความละเอียดมากกว่านะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้งานที่ดีกว่าด้วย และยังสามารถครอบคลุมไปถึงผู้ใช้งานในวงกว้างได้มากกว่าแบบทั่วๆไป ตัวนี้เลยถือว่าตอบโจทย์กับกลุ่มผู้ใช้งานทุกกลุ่มได้เป็นอย่างดีนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่กลุ่มคนธรรมดาที่ไม่ได้มีประสบการณ์เลยนะครับ หรือว่าผู้เริ่มต้นรวมไปถึงผู้หญิง หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้สูงอายุหน่อยที่ต้องการที่จะเล่นเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้เนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้ สามารถใช้งานได้ทั้งในบ้านนะครับ ในบริษัทองค์กรโรงยิมต่างๆนะครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์กับคนในหลาย ๆ กลุ่มอยู่แล้ว เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครอบคลุมที่สุด G15 ครับ